ตั้งใจ กราบพระบูชาพระรับศีลนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ตั้งใจ กราบพระนะครับ กราบ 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 ตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับ
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควะ
ชั้นตรีนะครับ
ปรบมือนะครับปรบมือ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆ นามามิ
หันธรรมยังพุทธสาภควโต ภาคนมการันเจวะปุญญานุสตินยัญจักโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาไม่เตรียมไว้ เอาเลยให้วาด
นะโม ตัสสะขอความนอบน้อมแด่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ เจ้าวัด รองเจ้าคณะอำเภอนาดี ด้วยความเคารพ สิ่งไหน ที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะปีนี้เป็นปีแรก การที่ สิ่งไหนที่เป็นครั้งแรก หรือเป็นของใหม่อาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็แจ้ง ก็คือคน แล้วก็สถานที่ครั้งนี้จะมีอยู่สัก 5-6 ห้องต่อไปคงจะ8 ห้องด้วยกัน ตรงนี้ใช้ตามสบายตามสะดวกตามนั้น สนามสอบตรงนี้ ถ้าผมจำได้เนี่ยผม ไปสอบที่วัดวัดหนึ่งวัดสารวนาราม น่าจะเป็นสนามสอบ ที่3ที่4มั้ง ไม่ได้เลยเนาะ ผมว่าน่าจะประมาณนั้น น่าจะเป็นที่3คือ จริงๆแล้วใจจริงผมเนี่ยอยากจะให้จัดที่เดิม ใจจริงผมนะแล้วผมก็ประชุม หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบล พอผมมาดูมองอีกทีย้อนดูอีกที เยอะเลย เอาภาระตรงนี้ไปจัดที่วัดอื่นดีไหม ท่านก็บอกว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าในท่านจะต้องหาปัจจัย สร้างเจดีย์ที่ สร้างไม่เสร็จด้วย ไหนจะต้องมาหาที่เป็นคะแนน ทำด้วย ให้ค่าแรงตามที่ พระเถระที่บอกว่าเป็นญาณ ด้วย
วัดโคกกระจงกรรมการหน้า2พระมหาทวีศักดิ์คุณากโรปเรียนธรรม6หัวหน้าที่พระสงฆ์แก่งใหญ่กรรมการหน้า3พระสมุประยูรอภิชโยเจ้าวาดวัดเขาขาดกรรมการหน้า4
แจกหัวแล้วกลับมาแจกหัวแล้วไม่ใช่แจกแต่หัวกลับมาอีกหมายเลขปิดนะครับ
4พระธิการ พระธิการ สาโร หัวหน้าที่พระสงฆ์หนองบัวกรรมการหลัง7พระภักดีกันตสีโลหัวหน้าที่พระสงฆ์คลองยางหมูกรรมการหลัง8พระประหลัดสุขปะคาโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเขาขาดกรรมการหลังนะครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ ผู้นำจ่ายข้อสอบกระดาษคำตอบ1พระประหลัดลงทุนตปะสีโลวัดทับไทรธรรมารามห้องสอบที่1 2พระบุญส่งสารวีโรวัดสามัคคีพัฒนารามห้องสอบที่2 3พระโสภณ กตยาโรวัดพระจักรวาลห้องสอบที่3 4พระบัณฑิตสีโลวัดโคกกระจงห้องสอบที่4